ทุกคนรู้แล้วว่าพี่เป็นลิเกขี่สำล้อ
อ่า
หรือพี่เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่ามันมีวันเปลี่ยนชีวิตจะหาคนไปล้างจานล้างก๋วยเตี๋ยวให้วันละ50 บาท
อือหือ
ที่ไปด้วยหนึ่งคืองานมี20 วัน 20 คืน
อ๋อเป็นงานประจำปี
จาก20 วัน 3 ปีกว่า
ฮะพี่ไปอยู่อุดรนะ
อยู่ทั่วหมดอีสานน่ะไปอยู่3 ปี
อ่า
3 ปีกว่าปีแรกทางบ้านออกหากันปีที่2ปีที่3พ่อแม่สรุปแล้วคือบุคคลสูญหาย
คิดว่าตาย
ตาย
อ่ะทีนี้ของพี่บ้างแล้วนี่พี่เหมือนพี่มาสัมภาษณ์หนูนะนี่รายการหนูเนี่ยอ่ะว่ามาถึงชีวิตของพี่เท่งบ้างนะบางทีบางครั้งเราก็อาจจะรู้แหละจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าจากอะไรที่พี่เคยให้สัมภาษณ์จากนู่นนี่นะแต่ว่าวันนี้หนูอยากจะให้พี่พูดกับเหมือนพี่พูดกับน้องอ่ะ
ทุกคนรู้แล้วว่าพี่เป็นลิเกขี่สำล้อ
อ่ะ
หรือพี่เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่ามันมีวันเปลี่ยนชีวิต
วันเปลี่ยนชีวิต
วันเปลี่ยนชีวิตถ้าเรามาคุยตอนจบเลยณวันนี้ไม่อยากเปลี่ยนแล้วชีวิต
ใช่ใช่ใช่แต่พูดถึงว่าจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนอ่ะมันมีหนูก็มีอ่ะพี่เล่าพี่ก่อนเดี๋ยวหนูจะเล่าของหนูให้ฟัง
ไม่อยากเปลี่ยน ใช่ ก็ใช้ชีวิตปกติขี่สำล้อมีข่าวในวงการสำล้อรุ่นพี่เขาจะหาคนไปล้างจานล้างก๋วยเตี๋ยวให้วันละ50 บาท ขี่สำล้อคือมึงฟลุกนะ
ใช่บัวละ50นี่ไม่ใช่น้อยนะ
ฟลุกนะอยากได้
อ่า
ก็ว่าเลยบอกพวกรุ่นพี่ผมไปด้วยไปล้างจานล้างก๋วยเตี๋ยวที่อุดรธานีอุดร
จังหวัดอุดรนะ
จังหวัดอุดรงานทุ่งศรีเมือง
โอ้ย พี่สุโขทัยไปอุดรนี่แม่งไม่ใช่ใกล้ๆนะ
ใกล้ๆเลยที่ไปด้วยหนึ่งคืองานมี20 วัน 20 คืน
อ๋อเป็นงานประจำปี
20 วัน 20 คืนวันละ50 บาท 1,000 บาทชีวิตเกิดมากูได้จับแบงค์พันแล้ว คิดก่อนนะแต่แล้วป่ะ ครอบครัวพี่ส่งพี่ชายคนโตเรียนคนเดียวและเขาเรียนเข้าม.ศ.แล้วเริ่มเป็นหนุ่มแล้วก็อยากมีจักรยานเฟสสันจักรยานยุคพัฒนากริ๊งกริ๊ง
<laughs> เฟสสันเฟสสันเฟสสัน
รับสาวๆไปโรงเรียน
เออเออเออ
พี่ขี่สำล้อดาวจักรยานเฟสสันให้พี่ชายนะ
จริงเหรอ
จริงพี่ขี่สำล้อดาวจักรยานเฟสสันให้พี่ชายนะ
และสามล้อนี่สามล้อใคร
มันมียุคที่ว่าเช่าเขา
เช่าหรือว่า มันมีเช่าด้วย
แล้วก็มาเป็นของตัวเองมี
อืมอืมอืม
สงสัยจะเป็นของตัวเองแล้วตอนนี้ถึงมีแรงส่งจักรยานก็มันยังค้างอีกไม่เท่าไหร่เองไปล้างจานเอาเงินพันมาโป๊ะเลยมาโป๊ะจักรยานให้พี่ชายเลย
อ่าอ่า ครับ
ไม่ต้องผ่อนแล้ว
อืม
คิดอย่างนี้บอกพ่อบอกแม่ไปจาก20 วัน 3 ปีกว่า
ฮะพี่ไปอยู่อุดรนะ
อยู่ทั่วหมดอีสานน่ะ
ไปทำอะไร
งานนี้ขาดทุนก็ไปงานนี้เขาเรียกเด็กออกงาน
อ่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไปตามงานอะจนถึงหน้าฝนอะ
คือสมัยก่อนต้องบอกก่อนว่า มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวสมัยนี้เพราะอะไรก๋วยเตี๋ยวสมัยนี้มีแบบว่าเป็นฟางข้าวโอ๊ตเป็นกาบอ้อยเป็นอะไรใช้แล้วทิ้งเลยแต่สมัยก่อนถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวตามงานวัดมันคือถ้วยจานจริง
ใช่เนี่ยไปอยู่3 ปี
ๆอ่า
3 ปีกว่าปีแรกทางบ้านออกหากันปีที่2ปีที่3คือทาง
อ๋อพี่ไม่สมัยนู้นมันไม่ได้ติดต่อกลับมาไม่ได้เนาะ
ปีที่2ปีที่3พ่อแม่สรุปแล้วคือบุคคลสูญหาย
คิดว่าตาย
ตาย ไปใช้ชีวิตในอีสานวันเปลี่ยนชีวิตมาอีกแล้วมายืนหน้าแผงทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เอาละ
มาทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว วันเวลาผ่านไปมันเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้ว
ขยับ
ขยับขึ้นมาแล้วอายุ17 ปี 16 17รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
อืม อยู่ร้านที่เราทำงานด้วยกันนี่แหละ
ไม่คนละร้าน
อ๋อเหรอ
อีกเถ้าแก่นึงเป็นลูกสาวเถ้าแก่ร้านนี้
อ่า อ่า
ชื่อแหม่ม
โอ้โหจำชื่อได้ด้วย
เขาเป็นคนใต้ที่อำเภอสงขลา เขาเรียกอะไร puppy love
อ่ารักครั้งแรก
รักแรกรักกันแล้ว พ่อเขารู้จักเถ้าแก่เราเนี่ย เอ้ยเตี้ยบอกเด็กมึงเดินไปยุ่งกับลูกสาวกูไหม
อ๋อเหรอ
โอ้โหข่าวออกมาเนี่ย
เท่าไก่ไม่ด่านะ
ใช่มึงยุ่งกันไหมอะไรเงี้ยแต่รักกันเฉยไม่มีอะไรกันนะ
รู้แล้วสมัยก่อนโอ้โหพี่ยัง
รักกันเฉย ใช่ก็เขียนจดหมาย หาผู้หญิงเขียนได้นะหาพ่อแม่ไม่เขียน
แต่ไม่ ความรักก็ทำให้เราทำได้ทุกอย่างพี่
เขียนขอพบ5 นาที ฝากพี่สาวเข้าไปแล้วพี่ไปยืนอยู่ข้างชิงช้าสวรรค์ยืนยงพาณิชย์แล้วบังเอิญเปิดเพลงพี่เป้า
เพลงอะไร
เพลงหลีกทางให้เธอ แต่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 
โอ้โหบรรยากาศมันช่างได้
แต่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 ไปยืนข้างฟังเสียง ฉันขอพบหน้าเธอสัก5 นาที แล้วต่อจากนี้ฉันจะไปให้ไกลพ้นทางยืนร้องไห้เหมือนถ่ายมิวสิกกูอะ
<laughs>
พอดีเลยอะ
ไม่จริงจริง
จริงมาพอดีเลยจนเพลงนี้พี่ชอบฟังมากมาคุยเขาว่าจะกลับบ้านแล้ว กลับแล้วคุยพอเขากลับ ถึงบ้านก็ก้มกราบเท้าพ่อแม่แล้วปั๊บไม่มีอะไรแล้วไพ่ใบสุดท้ายแล้วก็ต้องเล่นลิเกแหละ
เออ เออ
คงเป็นลิเกดิไปอยู่ใต้6 ปี
ไปทำอะไร
เล่นลิเกที่ใต้6 ปีคณะที่บ้านน่ะกลับมาปั๊บ
เหมือนไปเดินสายที่ใต้เหรอ
ใช่6 ปีมีงานที่สุโขทัยงานปลีกก็ต้องยกจากใต้คณะใต้
ขึ้นมา
ขึ้นมาสุโขทัยคือเนี่ยพักผ่อนแต่ในซอยมีลิเกเล่นลิเกรุ่นพี่อ่ะโอ้โหเราไปตั้ง6 ปีก็ดูว่าเอ้ยพี่น้องพี่บอดี้แหละคิดถึงกัน
อ่า เออไปเจอกันนั่นแหละ
เจอกันไปก็นั่งดูกับพี่น้องก็ลิเกเลิกเสร็จไม่มีอะไรตื่นเช้ามาพี่ไปนั่งหน้าบ้านเห็นพี่น้องอ่ะพี่น้องเอาแห่พาดบ่าแล้วก็เดินผ่านหน้าบ้านแล้วกูว่าพระองค์ไปไหนพระยาค่ะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้จะเป็นเจ้าเลยสัตว์
เออ เออ
<laughs> ก็ตะโกนถามพระองค์ไปไหนพระยาค่ะเขาก็เล่นด้วยนะ
เออ
ก็จะว่าเสด็จไปกลางทุ่งเนี่ยไปหาปูหาปลาให้พระมเหสีกินหน่อยอะไรนะก็หากันไป
เออ อืม
ใช่ป่ะ เว็บออกมาในหัวกูต้องเป็นอย่างนี้แหละแล้วกูต้องมีเมียเป็นลิเกว่าเราไม่มีงานกูก็ต้องออกไปหาปูหาปลาอย่างนี้เลยวะไม่ใช่วะเฮ้ย
ก็ต้องมีคณะ
เข้ากรุงเทพโอ้โหเป็นเรื่องเลยบ้านสี่หลังอยู่รั้วด้วยกันด่าคนเดียวเลยเพราะเราเป็นโจ๊กไง
อ่า
โจ๊กประจำอ่ะ
โจกไปโจกไปก็
ใช่
ใครจะเป็นอ่ะแล้วไม่คือตัวสำคัญของลิเกก็คือนางเอกพระเอกโจ๊กแค่นั้นเอง
โอ้โหมีปีกมีหางมึงก็จะไปมีปีกมีหางก็จะบินหนีอะไรงั้นอ่ะ มีคนเดียวคือยายไปบอกมันเฮ้ยอะไรงั้นพูดกับตัวเองเหมือนเพลงพุ่มพวงเลยกูก็ไปอยู่อีสานทั้ง3 ปีไปอยู่ใต้ทั้ง6 ปี 9 ปีมาแล้วไปอยู่กรุงเทพก็คือถ้ามันไม่ดี ก็คงไม่กลับมาด้วย
ก็ไม่อ๋อไอเพลงเนี่ย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
หันหลังกลับมา เข้ากรุงเทพเข้ามาเพื่ออะไรป่ะมาหางานทำมาหาไอ้ส้มมาเลยไอ้ส้มเขาร้องเพลงกรุงเทพเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไอ้ส้ม
พี่ต้ม ร้องเพลงอยู่ที่กรุงเทพ
เขาไปหาที่แฟลตไปถึงตอนเย็นหน้าท่ามันก็พาเราไปคาเฟ่ซึ่งเราไม่เคยนั่ง
อ่า
แน่นอนมันตื่นตาตื่นใจ
โอ้โหตะการตาแสงสีเสียงบุบบับบุบบับคือลิเกเราก็มีแสงสีเสียงแต่ว่ายังน้อยกว่าคาเฟ่นะลิเกก็แค่มีเหมือนสปอตไลท์มีไฟพาไฟแบบ
ใช่ อะไรก็ สวยอะสวยอะ
ไฟหลักอะ สวย
และสำคัญคือมีตลกมาเล่น
อ่า
ในระหว่างที่เขาเล่นอยู่เราก็บอกตัวเองนะ พี่บอกตัวเองนะ เฮ้ยกูเล่นได้
กูก็เล่นได้งั้น
กูเล่นได้อย่างนี้
อืมอืม
ก็เลยไปขอเบอร์โทรพ่อแหลกพ่อแหลกก็ให้เบอร์โทรมาแต่ไม่ใช่เบอร์โทรเขานะเป็นเบอร์โทรตลกคณะนี้รุ่งเช้ามาพี่ก็โทรหาเลยก็
อ่า
พี่เบนโลรับเบนโลนี่จะอยู่คณะมะกอกสามตะกร้าทุกวันนี้พอจะรู้จักก็คือพี่สุทธิชัยหย่อนพี่นุ
โอเค โอเคโอเค
ลิงโทรไปปั๊บวันเปลี่ยนชีวิตเข้ากรุงเทพปั๊บปุ้งรุ่งเช้า
โทร
โทรปั๊บไปเจอพี่เบนตลกมะกอกสามตะกร้ากลางคืนคืนนั้นก็พาไปช่วยเก็บของ
ไปเก็บของในคณะก่อนแหละ
ในคณะเขาจ่ายมาพี่150 บาทเชื่อป่ะโกะพี่ยืนกำเงินแน่นอย่างเงี้ย150 บาทไม่ได้ทำเหี้ยเลยเหงื่อไม่ออกเลยเหี้ย
<laughs> คือแค่เก็บถาดเก็
อะไรกันเนี่ย
บ ของอ่ะ
ไม่ใช่งานหนัก
อ่า
แล้วจะไปเที่ยวด้วยอะไร150 บาทกำหนึ่งแน่นเนี่ยพี่บอกตัวเองนะกูรวยแล้วบอกตัวเองกูรวยแล้วไปเรื่องงเรื่องงานเก็บ เฮ้ยมือกองให้มาตีได้เราตีได้ลิเกเนี่ย
เออเออติงปะติงติงติง
กองชุด ก็ตีได้อีก
อ่า
เริ่มมาเป็น backup แล้วงานที่นครปฐมวันเปลี่ยนชีวิตพี่ยอดไม่มายอดยุทธยาขาดตัวเล่นเขาถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ก็ดูทุกคืนได้ ใช่ป่ะ อันนี้คือเป็น backup สมมุติว่าพี่ตี1 2 3 4 5 6 7 8 9 6 7 8 9มุกมันเป็นล็อกนี้แล้วไปหาตัวนี้สมมติเป็นคำพูดนะ
สามสี่ แปดเก้าสิบ อ่า อ่า ใช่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 
ไปเป็นตัวทำยอดพี่ตีมาเลยเนี่ย1 2เฮ้ยวันนี้จะไปไหนเลยประมาณสัก5 คำอันนี้ก็จะต่อ6
อ่า
7 8 9เราก็ต่อเราไป10ไป 11พอบท9ปั๊บพี่นุจะเข้ามาเพราะมันเป็นล็อกเนี่ย
เก้าอ่า อ่า แต่เรายังพูดต่อ
ไอ้พูดต่อแล้วพี่เบนพวกพี่นุนะพี่เบนตะกิด ปล่อยมันปล่อยมันคำนี้ปล่อยมันปล่อยมันตั้งแต่นครปฐมวันนั้นมาเป็นตัวเล่นเลย
ก็กลายเป็นแบบว่าเหมือนแบบบางทีตลกเนี่ยมันจะตลกคือมันไม่เหมือนเดิม
ไม่ใช่จำมุกมา5 คำแล้วอยู่ก็5คำ
พูดคำใช่
มันต้องไป6 7แล้วก็เรียกมุกแตก
อ่า ใช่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 
มุกแตกพี่
มุกแตกมุกแตกคือเวลามุกตลกเนี่ยอยากจะบอกคนดูก่อนว่าบางทีตลกมันก็เกิดมาจากความผิดพลาดนี่นะฉีกอะ บางทีฉีกเนี่ยมันก็เกิดมาอันนั้นคือจุดเริ่มต้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ได้เล่นเป็นตัวมาตลอด
เขาใช่ใช่ใช่ประมาณสัก5-6 เดือนได้แล้วก็เลยมาอยู่สีแดงคนในวงการเริ่มรู้แล้วพอแหลกตั้งชื่อให้ตอนอยู่มกอกสเก้าก็ตั้งชื่อให้ชื่อตู้เหอะเพราะว่าพี่ลำตัวอ่อนลิเก
อ่าเหมือนตู้ดิเล็ก
ถูกต้อง
อ่า
ชื่อตู้ตู้มาตลอดเลยวันเปลี่ยนชีวิตอีกแล้ว
เออวันที่เปลี่ยนชื่อใช่ไหม
เปลี่ยนชีวิตอยู่คณะสุดท้ายของ ของตลกคือคณะที่เราทำเองคณะเพื่อนอิสระก็จะมีไอ้หน่อยในงอกไอ้โถเสแหละมีไอ้ชัยมีไอ้นั่นคือหนึ่งเนี่ย6,000เพื่อนอิสระ
อ่า แบ่งเท่า
ไม่มีหัวหน้า
แบ่งเท่า
แบ่งดีๆเลยเล่นที่นภาลัยโทรศัพท์ไอ้ผู้จัดการดังตู้ มีคนจะคุยมึงฮัลโหล ฮัลโหลพี่ตู้เหรอครับใครอ่ะอ๋อมดอ๋อมดเป็นพี่หม่ำ
อืมอืม
หม่ำจะคุยด้วยฮัลโหลเท่งตัวครับพี่เฮ้ยมึงมาอยู่กูไหม โอ้โห ตลกถ้าคณะใหญ่มาชวนเนี่ยมี
ใช่
เพราะที่เล่น
ต้องไป
ใช่ป่ะเพราะ
มันเหมือนแบบเติบโตขึ้นอ่ะ
อยู่คณะใหญ่คือมันการันตีงาน
ใช่มันการันตีงานการันตีรายได้ด้วย
รายได้ด้วยใช่ป่ะก็บอกเพื่อนฝูงว่าเอ้ยจะขึ้นพี่หม่ำป่ะอันนี้เล่าข้ามมาเลยนะเพื่อนฝูงก็ไม่โอเคไว้แล้ว
อืมอืมอืม อืมอืมใช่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 
โดยเฉพาะไอ้หน่อยเขาชอบเชิงมากเลย
<laughs>
สักหน้าพี่ไปเลยอะแล้ววันหนึ่งพี่บอกเฮ้ยกูต้องไปโอ้โหมันจะลุกขึ้นพกมีดมานะ
จริงเหรอ
จริงไอ้หน่อยเนี่ย
ว่ามาคุยพี่ว่าไง
มึงจะทิ้งกูอ่ะกูยังไม่ทิ้งมึงเลยเนี่ยโอ้โหเหี้ย
โอ้โห
เราก็บอกเพื่อนเฮ้ยกูไปเพื่ออนาคตแต่คุณรู้เรื่อง
<laughs> อ่า
ไงมาอยู่พี่หม่ำเลยตูมแม่งวันแรก800
<laughs> ไม่เพราะว่าบางทีหัวหน้ากับตัวรองมันก็
600 มันสมควรเป็นอย่างนั้น
เพราะ
เพราะ
คนเยอะ
มันไม่ใช่ตลกคณะหม่ำจกมกมันตลกคณะหม่ำและชาวบ้าน
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ โหคนเยอะดิ
ไอ้เลิกมาก็อยู่ไอ้เลิกมาก็มาไอ้ที่ยังดูดอยู่ก็มาอยู่นานๆ1,200ไอ้วันเปลี่ยนชีวิต
<laughs> ใช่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  <laughs>
ใช่ป่ะไอ้มาก็จะอยู่ไม่ได้ด้วยสิ
อืม
เพราะเล่นพี่หม่ำเขาไม่มีตับอ่ะ
ใช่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 เขาเป็นเหมือนตลกเกร็ดอะ
เขา เล่น
เล่นอำคนนู้นอำคนนี้ถูกป่ะตลกอำ
ใช่ธนบุรีพลาซ่าบอกบอยมดเลยพี่จะออกแล้วหมดทำไม พี่ออกทำไมอ่ะพี่ไปยอมมันทำไมเรามันด่าพี่พี่ก็ด่ามาสิ ไปเราก็ฟังโอ้เฮีย
<laughs>
เมียแม่งให้ด่ายุให้ด่าผัวบางทีนะเอ้าอย่างนี้ก็โอเคแต่ว่าเงี้ยธนบุรีพลาซ่าพี่หม่ำก็เอาเด็กเสิร์ฟขึ้นไปเต้น
เออ อืม แต่บัวรักสีดำ
อะไร ใช่ป่ะวันนั้นน้องเอ็มไปด้วยน้องเอ็มอ่ะน้องเอ็มลูกสาวแต่ยังเล็กอยู่พี่ก็พาขึ้นบนเวทีเลยให้เต้นไงเต้นเพลงนี้แหละ
ลูกสาวไอ้น้องเอ็ม เล็ก อ่า
แล้วก็บอกให้หม่ำว่า ปล่อยเด็กมัน
<laughs>
อนาคตอีนี่ใช้เยอะอะไรไม่ทางเลยก็ฮาเนี่ย
เออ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 
อ๋อเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเริ่มเข้าขากันแล้ว
อืมอืม
เข้าขากันแล้วแต่ก็ยัง600 800กันเลย
<laughs> พันกว่าเต็มที่ก็พันกว่าแล้ว
1,200อะไรกันเนี่ยแล้วเอาพี่หม่ำไม่มาอีกไปถ่ายโน่นอย่างนั้นตูมขึ้นมาวันเปลี่ยนชีวิตอีกแล้วเวิร์กพอยท์ทำรายการฮากลางแดดโดยเอาตลกคณะหม่ำไปเล่น5 นาทีออกทุกวันเราก็มีโอกาสได้มาเล่นบางวันพี่หม่ำไม่มา
อืม
ดาวเด่นไม่มานะพี่ก็พาชาวคณะเล่นก็เลยมีโอกาสมาแจมรายการชิงร้อยเพราะเขามีหม่ำหนู
อืม หนู
เอ็ดดี้
อ่าใช่
เราก็เป็นตัวเสริมไปพี่หม่ำก็ไอ้ที่หัวหน้ากู ไอ้หนูก็เพื่อนใช่ป่ะพี่เอ็ดดี้ก็รู้จักกันเนี่ย
รู้จักกัน
แล้วพวกเราไม่มีอิจฉากันช่วยกันไง
ถูก
มันก็เลยฟูลทีมขึ้นมา
ช่วยกันดันเล่นนั่นแหละ
ช่วยกันดันเล่นปุ้มขึ้นมาแล้วก็พี่เอ็ดดี้มาทำวงผีตอแต่
เอ็ดดี้ผีเต้าแต่
แต่ป่ะแต่แล้วก็มันก็มาคิวงานกับพวกพลอยวันนั้นพี่เอ็ดดี้ไปมาไอ้ตัวละครตัวนี้เป็นพี่เอ็ดดี้เนี่ยเราก็มีโอกาสเขาก็จะหยิบแล้วเขาไปเสียบมันก็มีบทพูดอะไรเยอะแยะมากมันก็เลยแบบน่ะซึมมาเรื่อยๆจนมาเปิดรายการระเบิดเถิดเทิงก็อัดชิงร้อยอยู่แล้วไม่แล้ววันหนึ่งวันเปลี่ยนชีวิตอีกแล้วพี่ตาเดินมาแล้วโอบไหล่อย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ถ่ายรูปโอ้โห เรารู้สึกว่า
ระดับปัญญานิรันดร์กุลนะ
ลุงเช้าลงไทยรัฐหน้าหนึ่งเลยนะปัญญานิรันดร์กุลจะปั้นตลกอะไรให้ดังคำว่าให้ดังนะโอ้โหพี่อ่านพี่เสียดายพี่ไม่ได้เก็บไว้พี่อ่านแบบจะดังไงวะ จริงๆมันจะดังไงวะถ้าใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยจากวันนั้นแล้วก็ตั้งชื่อให้เลยพี่ตาตั้งชื่อเลย
เหรอ
จะตั้งตลกให้ดังเท่งเถิดเทิง
เขามาจากไอ้ที่ว่าพี่ถอดเสื้อเล่นแล้วเหมือนไอ้เท่งถูกป่ะ
ถูกต้องไอ้นี่มันมาตั้งแต่ในคาเฟ่แล้ววันที่เขาเรียกกันอะไรกันแต่เถิดเทิงคือระเบิดเนี่ย
ใช่ระเบิดเถิดเทิงระเบิดเถิดเทิง
แล้วก็เปิดตัวเป็นเท่งเถิดเทิง
ก็ตอนนั้นหนูก็ไปกันระเบิดเถิดเทิงหนูก็เล่นกับพี่รักต้องตรงต้องต้อมสมัยก่อนเราก็เล่นด้วยกันถูกละพี่เท่งคือณปัจจุบันเอาง่ายๆพอเรามาทำอย่างโง่เฮงทำ
ก็
YouTube หรือว่าอะไรเงี้ยคนสมัยเนี้ยเขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องราวของตลกแต่ละคนกว่าจะมามีชื่อเป็นเท่งเถิดเทิงเป็นหม่ำจกมกหรือว่าอะไรมาเป็นพี่โหน่งให้พวกมึงได้ด่ากันเนี่ยเราดิ้นรนมาถึงทุกวันนี้เราก็แค่หวังว่าให้ลูกหลานมันได้ต่อยอด
เรามีทุนให้
ใช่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 
ใช่ป่ะเราก็ไม่คิดว่าเขาจะโชคดีเหมือนเราหรือเปล่าซึ่งเราต้นทุนเราไม่มีเลยนะ
ไม่มี
คิดดูพี่มีโรคประจำตัวเกิดมาพี่เป็นโรคกลัวความสูง
ฮะ
เป็นโรคกลัวความสูง
แล้วทุกวันนี้ยังกลัวอยู่ไหม
ก็เรียนอยู่ก็ขึ้นป .4 อ่ะปีหน้าจะขึ้นป .5 เนี่ยขาสั่นแล้ว
ขึ้นอีกข้างบน
ไม่เอาออกป .4 เลยพี่อ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ถามจริงอันนี้ตลกหรือว่า ตลกละ
<laughs> ตลกแต่ว่าเขาจบป .4 ไง
ตอนเนี้ยพี่เท่งมีหลานแล้วใช่ไหมหลานกี่ขวบแล้ว
ยังไม่ถึงขวบเลย
ชื่อว่าอะไรนะหลานหนูจำชื่อไม่ได้ลูกโงเ่เฮงใช่ปะ
ลูกหัวแหงเขาเรียกกันว่าน้องเจเดนพี่เป็นคนชอบวิลสมิธลูกวิลสมิธเกิดมาชื่อเจเดนแล้วก็เด็กคนนี้คือทำธุรกิจรวยมาก โงเฮงเขาชอบก็เลยชื่อเจเดนแต่พี่ไม่เรียกเจเดน
เจเดน เรียกว่า
พี่ต้องขอบคุณคุณเจเจตรินด้วยเขามีลูกเขาเจ้าสมุทรเจ้านายเจ้าขุน
เจ้าขุน
โหเหลือไว้ให้พี่ดิ
เจ้านี่
มึงว่างได้ไหมฮะ
<laughs> ชื่ออะไร
<laughs> ยังเหลือมากเลยยังเหลือโอ้โหยังเหลือเจ้าที่เหลือเจ้ามือเยอะเลยเจ้าทรัพย์
เขาเจ้าเยอะเลย น่ารักนะชื่อ
พี่เรียก เจ้าทรัพย์
เจ้าซับ
เจ้าสัวเขามีกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เรามันไม่ถึงแล้ว เป็นเจ้าทรัพย์
<laughs> ผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชาย
แล้วมีตอนนี้มีแค่คนเดียวถูกปะ
โอ้ยพอแล้วคนเดียวพอแล้ว
<laughs> ระหว่างลูกกับหลานถ้าเปรียบความรักที่แบบรักมากๆเนี่ยนะช่วงพี่รักลูกหรือรักหลานมากกว่ากัน
มันแยกแยะไม่ได้พี่ไม่สามารถที่จะเลือกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้
บางคนเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยเขาก็บอกว่าเวลาเขามีลูกเนี่ยพ่อแม่เขาอาจจะรักหลานมากกว่าเขาคือที่พ่อแม่เขารักหลานมากกว่าเพราะว่า
หลานยังเล็กอยู่ไง
เขาดูแลตัวเองได้แล้วไงแล้วก็ลูกสาวพี่เท่งอ่ะนี่ยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหม
ยังคนกลางจบปีนี้แหละ
ไวนะพี่นะ พ่อวันนี้
เยอะมากลูกเขยกูเนี่ย
<laughs>
มีดีบ้างมีสถุนบ้างมีอะไรสารพัดสารเพ แต่นี่ปานกลางนี่หากินไง
<laughs> มันไวมากนะพี่เท่งคือหนูยังจำได้เลยอะตอนที่แบบเราไปเจอพี่หม่ำไอ้น้องเอ็มยังเด็กอยู่เลยลูกพี่เท่งก็ยังเด็กอยู่เลยอะแป๊บๆนะวันเวลาพี่ว่ามันไวหรือมันช้าวันอะหนูว่ามันไวนะ
ปกติของมันแหละปกติแต่เราผ่านชีวิตไปเยอะไงเราก็ดูรู้เลยดูว่ามันไวไงเมื่อกี้พูดถึงลูกสาวเนี่ยมีเรื่องเล่านะ คนโตชื่อโง่เฮงเราชื่อพงศักดิ์อัครพงศ์
<laughs> ใคร
โง่เฮง
โง่เฮงอ่ะชื่อจริงชื่ออัครพงศ์
อัครพงศ์พี่ตั้งชื่อให้อัครพงศ์ ชื่อเล่นนะแม่ก็ตั้งชื่อน้องกีตาร์
แล้วทำไมเรียกถึงเรียกโง่เฮง
น้องกีตาร์พี่บอกว่าคุณแม่กีตาร์มันจะดังได้ต้องตะดีดนะโอ้โหย้อนไป ถ้าพูดถึงเรื่องโง่เฮงต้องย้อนไปนี่ พี่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีหนวดเพราะเป็นลิเก
ต้องโกนว่า
มันตื่นมามีลูกโกน
ต้องโกนเพราะว่าเวลาแต่งหน้ามันไม่เนียน
มันเกลี้ยงมันเนียนไงไปเจอคนจีน ทัก ลือดีๆนะลือเนี่ย
มีคราวมังกรเงี้ยเหรอ
มีเขี้ยวมังกร
อ๋อ
หรือมีโง่เฮงหรือมีโง่เฮงมีเขี้ยวมังกรนี่แหละ นึกถึงคนจีน หรือมีโง่เฮงก็เลยตั้งชื่อลูกว่า
โง่เฮงอ๋อ
โง่เฮง เมียบอกโอ้ยโตมาแล้วก็เฮงเฮงงุ้นเฮงงี้หรอกก็เรื่องจริงแหละ
<laughs> เฮง
ทุกวันนี้ก็เฮงงุ้นเฮงงี้
<laughs>
มาลูกสาวคนที่สองเป็นผู้หญิงแม่ก็ชื่อมาลา พระมาลาคือหมวก
ใช่ใช่ใช่
ใครจะตั้งเอาไว้แล้ว ก็เลยไปหาพี่จิก ประภาสชนชลานนท์ เจ้าของพอยพี่จิกเขียนมาเลย บอใบไม้ นอหนู นอเนนพอสำเภาว่าอะไร
บอยไม้นอนหนู
นอเนนพอสำเภา
บอยไม้นอนเดี๋ยวนะบัน
มันคือบน บอใบไม้นอหนูคือบนแล้วล่ะ
อ่า บน บนนบ
บน ใช่พี่ก็อ่านบนนบก็ถามพี่จิกเท่งก็อ่านเนี่ย แต่นึกในใจนะโหลูกกูชื่อบนนบ
<laughs> ตอนนั้นคิดในใจนะ
คิดในใจครับ
แต่ว่าเราก็อุตส่าห์อุ้มหลานมาให้เขาตั้งชื่อแล้วอะ
เราก็พูดว่าบนนบไม่ใช่เท่งบนนภะ คือบนนภาโอ้โห
แบบไม่มีสระบนนภา
บนนภะ
บนนภาโอ
ก็คือบนนภา
้ บนนภา
ลูกคนที่สามน้องพลอยอะไรอยู่บนหัววะก็คิดตลกเลยชื่อเล่นมีแล้วชื่ออีเหา
<laughs>
คิดดูไหมแวบเข้ามาในหัว
ว่า
ผู้หญิงเขาอยากใส่มงกุฎเพชร
ก็เลยชื่อจริงว่าชื่อมงกุฎเพชร
ชื่อ มงกุฎเพชรแล้วก็บอกตัวเองว่ากู เจอผู้หญิงมาเยอะมากก็ไม่เคยเจอใครชื่อ
ไม่เคยมีใครชื่อมงกุฎเพชร
เอ๊ะมีเพชรก็ต้องมีพลอย ก็เลยมีชื่อน้องพลอยไปเนี่ย
อ๋อ ชื่อจริงชื่อมงกุฎเพชรชื่อเล่นชื่อน้องพลอยนี่ก็เป็นที่มาของลูกเอาวันนี้ขอบคุณ พี่เท่งคือจริงๆแล้วอยากคุยกันอีกเยอะหลายเรื่องวันหลังก็อาจจะถ้าพี่เท่งว่างๆนะสถานที่แต่งเพลงได้เลยนะเงียบไหมที่นี่เงียบไหม
ได้ เงียบเงียบไม่เงียบมึงดังเนี่ย โวยวายคนเดียวเนี่ย
<laughs> ก็ขอบคุณพี่มากๆนะฮะขอบคุณมากจริงๆ
พอแล้วจะ ตัดสิทธิ์แล้ว
ฝากไป กดติดตาม
กดแชร์กด subscribe
Subscribe <laughs> นั่นแหละฝากด้วยแล้วกันขอบคุณมากขอบคุณมากๆบ๊ายบายครับ
อะไรไม่รู้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป